สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Hentai Direct Her นั่นเองนะครับผมเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าเราจะเป็นการแบบว่าเดาะนะครับลูกบอลซ้ายขวานะให้มันแบบว่าเดาะไปซ้ายเดาะไปขวาไปเรื่อยอย่าให้ลูกบอลนี้มันตกพื้นนั่นเองนะครับผมถ้าเราสามารถเดาะไปได้เรื่อยๆเนี่ยผู้หญิงที่ตรงกลางเหตุการณ์หน้าจอที่ผมเซ็นเซอร์ไว้ตรงนี้นะครับเธอจะพยายามที่จะช่วยตัวเองเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะจะพยายามถอดทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วก็พยายามที่จะควงคางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะสามารถไปได้ไกลมากที่สุดนั่นเองนะครับจนเธอไม่เหลืออะไรเลยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่มีทั้งภาษาอังกฤษ แล้วก็มีพากย์เสียงเป็นภาษาอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับผม เป็นพากย์ภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เล่นได้แค่บน PC เท่านั้นนั่นเองนะครับผมใครสนใจลองโหลดที่ Twitter ผมก็ Discord ได้เลยนะเกม PC ที่ 24 นั่นเองนะครับน่าจะใช่นะครับตารางอธิบายเลยเนาะนี่ครับผมสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วเรื่องราวของตัวเกมใครดูภาพฉาก unseen อะไรต่างๆของเกมนี้ก็ดูที่ช่อง unseen ใน Discord แล้วกันนั่นเองนะเพราะตรงใน YouTube ผมอาจจะให้ดูฉากมากไม่ได้นั่นเองนะครับผมด้านของ option ตรงนี้นะครับเจ้าจะสามารถปรับเสียง music แล้วก็เสียงครวญครางของเธอได้นั่นเองเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ซึ่งเกมนี้จะมาวางขายบน Steam ด้วยนะครับราคามาที่ 69 บาทนะครับโหเลขสวยเลข 69 นะครับผมใครที่มีกำลังทรัพย์ก็สามารถไปอุดหนุนเขาได้นั่นเองนะครับหรือจะลองโหลดลงเล่นดูก่อนได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาลองดู play ซิว่าผมจะสามารถเล่นให้ดูได้มากหรือเปล่านะครับลอง play ดูนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเกมมีวิธีสอนเล่นหรือว่า tutorial ให้เราได้ดูไหมนะครับโอเคตรงนี้ก็จะมีสามาน5สาวให้เลือกเล่นนั่นเองนะครับโอเคอันนี้คือ มีอันแรกเนาะเป็นเอมิลี่นะครับแล้วก็มอลลี่นั่นเองนะครับส่วนอัน3บนข้างบนก็คือล็อกอยู่นั่นเองนะครับน่าต้องเล่นอันล่างให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับและอันบนก็จะเริ่มปลดล็อกทีละอันนั่นเองนะครับผมเริ่มจากเอาเป็นสาวมอลลี่ก่อนไหมเพราะว่าอันแรกนี้เป็นภาพหน้าปกละปกคลิปอยู่แล้วเนาะเนี่ยครับผมเอาเป็นไอ้สาวเป็นสาวผมทองคนนี้นี่ครับโอเคนะ
Time for a little fun. <laughs>
ตามที่เธอพูดเมื่อกี้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคอันนี้สามารถเลือกได้ว่าเล่น1 player หรือว่า2 player หรอ หมายความว่ายังไงนะหมายถึงแบบเราแบบต่อ2อันหรือว่าอันเดียวหรือว่าหมายถึงว่าเราจะมีอะไรกับเธอแค่คนเดียวหรือ2คน นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเกมหมายความว่ายังไงนั่นเองนะครับมาเราลองดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวก็รู้เองนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเลือกอันที่1 player ก่อนแล้วกันเนาะ1 player กับ2 player หรอไม่ใช่แบบเกมนี้มันเล่นแบบ2คนได้ด้วยหรอจะบอกว่าให้เล่นเกม H อย่างนี้กับเพื่อนได้อย่างนั้นเหรอแปลกๆนะอันนี้โอ้โหถ้าเล่นกับแฟนเล่นอะไรนี่ก็น่าจะได้อยู่หรือเปล่าปกติเกมอย่างนี้มันต้องเล่นคนเดียวไม่ใช่เหรอฮะโอเคงั้นก็เล่นคนเดียวแล้วกันเนาะ แปลกๆในเกมนี้โอเคมีเลือกโหมดด้วยนะครับเป็นโหมด easy normal แล้วก็ hard นั่นเองนะครับผมโอเคก็จะได้ point ที่แตกต่างนะถ้า easy ก็ได้3คะแนนนะครับผมก็จะมีความช้าความเร็วอะไรต่อไป ก็เอาเป็นแบบ normal ก่อนแล้วกันระดับง่ายๆแล้วกันเนาะเนี่ยสามารถเลือกได้ normal easy point 7หรอ เป็นกลางๆหมดก่อนแล้วกันเนาะนะครับดูของ basic นะครับ เอาเล่นไงอ่ะ อ๋อคลิกซ้ายอุ้ย โอเคคลิกซ้ายนี้ปุ๊บต้องคลิกให้โดนไอ้ตรงกลางให้มันเด้งโดนตรงกลางนะครับ โอเคอันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหม
Let's play.
นะครับ 2แล้วนะครับได้แล้ว1อันนะครับ โอเค อันนี้ต้องอุ้ยกดไม่โดนไม่แน่ใจลูกบอลมันสามารถตกได้กี่ครั้งนะ แต่ว่าไอ้ลูกด้านขวานี่คือน่าจะเป็นบอทเล่นละมั้งนะครับมันน่าจะไม่มีผลอะไรนะครับตอนนี้เราเล่นอันเดียวคืออันซ้าย โอเคเราจะไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้มีเสียงนิดนึงเนาะไม่แน่ใจผู้ชมได้ยินกันหรือเปล่านะครับผมไม่แน่ใจว่าให้ดูได้ไหม โอ้โหเพลงก็เมาเหลือเกิน
I'm waiting for you. <laughs>
ไอ้ Ready for you แล้วนะครับผมอึ๊บอึ๊บโอ้โหลูกบอลแบบเด้งทางตรงดิ โอเคอันนี้เมื่อกี้เซนเซอร์นะครับนางบอกว่าให้เอาไอ้ดุนของนางใส่เข้ามาของฉันโดยด่วนนะครับผมประมาณนั้นโอเคขอจะตัดไปแล้วกันนะครับน่าจะให้ดูไม่ได้แล้ว อ๋อโอเคเมื่อกี้ผมเล่นไปแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็ได้ประมาณ5 point อันนี้นี่เองครับได้ประมาณ5 point นี้นั่นเองนะครับสามารถไปซื้อสาวๆได้ซึ่งสาวแรกนี้ก็จะเป็นผมชมพูนี้ซึ่งปลดล็อกเมื่อได้20 point ต่อมาก็50 point ต่อมาก็80 point ข้างบนสุดนั่นเองนะครับผม มาก็สลับประมาณนี้แล้วกันสำหรับ5สาวของเกมนี้นั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับก็น่าจะให้ดูไม่ได้นะครับเพราะว่านางก็ร้องครวญครางตลอดแล้วก็เป็นซับภาษาอังกฤษด้วยซึ่งทาง YouTube เนี่ยน่าจะจับง่ายมากนะครับก็อาจจะให้ดูบางฉากไม่ได้มากในตัวเกมของอันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเองก็คือดรอปไปเรื่อยๆแล้วก็ปลดล็อกฉากไปเรื่อยๆแต่ใครที่ชอบแนวแบบว่า แบบฟังเสียงครวญครางของภาคภาษาอังกฤษบอกเลยเกมนี้ตอบโจทย์นั่นเองนะครับผมและภาพก็สวยด้วยนะอันนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าดูจากโดยรวมแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีฉากแบบว่า สอดใส่อะไรมากเป็นแบบแนวแบบช่วยตัวเองมากกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับเป็นเกมก็ไม่ได้อะไรเยอะมากขนาดนั้นตามราคาเกมแล้วราคา69 บาทก็ประมาณนี้แหละครับผมเอาลองให้เล่นดูนั่นเองนะครับเพราะว่าภาพมันสวยมากนะเลยก็เอามานำเสนอให้ใครที่อยากจะลองแบบว่าตั้งสมาธิกับอะไรสักอย่างดูนั่นเองนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ที่ดีทีเด็ดของเกมนี้คือมันเป็นเสียงภาคอังกฤษด้วยนั่นเองนะครับมันก็น่าสนใจตรงนี้แหละนะครับผมโอเคโดยรวมก็มีทั้งเสียงภาคภาษาอังกฤษที่น่าสนใจแล้วก็ภาพที่สวยนั่นเองสำหรับตัวเกมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่มากมายอะไรนักนั่นเองนะครับผมโดยรวมก็แค่มาฟังเสียงแล้วก็เสพบรรยากาศของงานอาร์ตนั่นเองนะครับผมโอเคใครสนใจลองเล่นเกมนี้โหลดที่ Twitter ผมและ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับเกมก็มานี้แล้วกันใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ใจผมด้วยนะครับวิดีโอหน้าไปต่อไปไปตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคุณตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป